สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลกาแฟค่ะ สูตรเค้กโรลกาแฟไม่ใส่ผงฟู มาพร้อมสูตรบัตเตอร์ครีมกาแฟไม่ใส่เนยขาว สูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ปริมาณและอัตราส่วนผสมจะใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เริ่มแรกเรามาทำนมกาแฟก่อนค่ะ ใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนจนผงกาแฟละลาย เราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา จะก็จะวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะ ต่อไปเรามาแยกไข่ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อนค่ะ ให้เราแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะ โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่ฟอง เสร็จแล้วเรามาผสมส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมัน ลงไปในไข่แดง แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะใส่นมกาแฟที่เราทำไว้ค่ะ ตามด้วยกลิ่นกาแฟ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะร่อนแป้งลงไปค่ะ ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ผงฟูนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสี่ฟอง เปิดสปีดความเร็วปานกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาว หากไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออฟพาท่าได้ค่ะ จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายจะทยอยใส่สามครั้งนะคะ แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วิค่ะ เมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะ ตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก สามสิบ วิ เพื่อเป็นการตัดอากาศค่ะ เมื่อตีไข่ขาวเสร็จแล้ว เราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ โดยทยอยตักแบ่งไข่ขาวทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ทำด้วยความเบามือนะคะ ตักไข่ขาวใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดง แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายจะจะใช้ไม้พายช่วยในการคนตะล่อมนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรานำไปเทใส่ถาดค่ะ จะใช้เป็นถาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด ยี่สิบแปดคูณสามสิบแปด นิ้วค่ะ ทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาด จากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปค่ะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถาดเลยค่ะ สูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อเทส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ ใช้ไม้พายหรือที่ปาดเค้กช่วยในการเกลี่ยนะคะ จากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะ แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตา เคาะเบาๆ สองสาม ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็พักไว้ให้อุ่นประมาณ ห้า นาที จากนั้นใช้มีดแซะด้านข้างและนำผ้าสะอาดไปคลุมบนเค้กค่ะ วางตะแกรงด้านบนผ้าแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ นำถาดออกค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนเค้กเบาๆนะคะ ม้วนเค้กไว้หลวมๆแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างที่รอเค้กเย็น เดี๋ยวเราไปตีบัตเตอร์ครีมกันค่ะ สูตรนี้เป็นบัตเตอร์ครีมกาแฟไม่ใส่เนยขาวค่ะ ผสมนมกาแฟโดยใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อนค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น ต่อไปเราก็มาตีเนยค่ะ ใช้เป็นเนยสดเค็มที่มีความเย็นนะคะ แต่ไม่แข็งเกินไปค่ะ ใช้หัวตีใบไม้ ตีเนยให้อ่อนตัวค่ะ จากนั้นให้เราหยุดเครื่อง แล้วก็ปาดโถค่ะ ปาดเนยที่กระจายอยู่ด้านรอบ ให้มารวมอยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นเปลี่ยนหัวตีเป็นแบบตะกร้อ ตีเนยให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า จนกระทั่งเนยมีลักษณะเป็นสีขาวและฟูค่ะ เนยที่ได้จะขึ้นฟูเป็นสองเท่า แล้วก็จะมีความเบาค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะ ต่อไปให้เราใส่นมข้นหวานค่ะ จากนั้นตามด้วยนมกาแฟที่เราผสมไว้ค่ะ ตามด้วยผงโกโก้และกลิ่นกาแฟค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตีจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี ก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะ ต่อไปก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำเพื่อเป็นการตัดอากาศค่ะ ประมาณหนึ่งนาที ก็จะได้บัตเตอร์ครีมกาแฟของเราแล้วนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่เนยขาวค่ะ เดี๋ยวเรานำไปใส่ถุงบีบเพื่อนำไปตกแต่งค่ะ หลังจากที่พักโรลกาแฟไว้จนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบครีมลงไปค่ะ นำกระดาษที่รองอบออกค่ะ แล้วก็บีบด้วยครีมกาแฟที่เราตีนะคะ นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดปลายถุงค่ะ เสร็จแล้วบีบลงไปบนเค้กได้เลยค่ะ บีบลงไปง่ายๆตามคลิปเลยนะคะ โดยแจ็คจะเว้นส่วนปลายเค้กไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้ว เมื่อบีบครีมเสร็จแล้วเราก็มาม้วนเค้กค่ะ จะใช้ไม้ช่วยนะคะ วางลงไปในด้านล่างของผ้าค่ะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าดันไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ขมวดปลายทั้งสองด้านนะคะ เพื่อให้เค้กแน่นขึ้นค่ะ จากนั้นจะก็นำไปพักไว้ในตู้เย็น เพื่อให้เค้กเซ็ตตัวประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อพักไว้จนครบ สามสิบ นาที เรามาดูเค้กกันค่ะ เค้กที่ได้จะมีความนุ่มนะคะ ผิวไม่ลอกค่ะ หากใครไม่ต้องการให้ผิวลอกนะคะ วิธีการห่อด้วยผ้าแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปตัดแบ่งรับประทานได้เลยค่ะ เค้กโรลกาแฟสูตรนี้ไม่ใส่ผงฟู ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ ใส่ไส้บัตเตอร์ครีมกาแฟไม่ใส่เนยขาว รสชาติออกเค็มๆหวานๆอร่อยเข้ากันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ